ฝนเพิ่งตกหนักไปนะครับ เลยมาจัดโปรหนักๆให้ลูกค้านะครับ nissan NAVARA โคตรสวยโคตรสุดออกรถ700ผ่อน
700
ฟังไม่ผิดครับพี่เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ 7 คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข 7 เข้ามาก็ได้นะครับพี่นะคันนี้สุดขนาดไหนครับออกใหม่น่าจะ 700,000นะพี่นะครับแต่วันนี้ผมให้ลูกค้าใช้700เป็นไงต่อให้พี่จะไปดูฟังที่ไหนมาแสนสองแสนผมไม่สนผม700ผ่อนแพงไหมป๊อป700แสดงปีนี้นะตลอดปี700ปีหน้าแพงแน่นอนเลยโปรโมชั่นแน่นอนเลย 8-9,000 กว่าบาทครับ ผมมันเอาเรื่อง7คนแรกเท่านั้นนะ 097-939-3944 เบอร์โทรผมติดต่อมาได้หรือ add LINE ไปที่ @popak นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ nissan NAVARA เป็นตัว Sportech นะครับโคตรสุดครับพี่แล้วเป็นสีทองด้วยเป็นไงใช่ไหมสีทองนะสีส้มสีทองนะเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมนะก็ตัวนี้ดูก็รู้ครับว่าท็อปแน่นอนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight โคตรสวยนะครับตัดหมอกนะแม็กขอบ18ครับจุกๆตัวนี้เป็นตัวแต่งเต็มจากโรงงานนะครับพี่โคตรโหดเลยนะ ออกใหม่เห็นบอกว่า 7-8 แสนมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่วันนี้ผมมาขายแค่ ไม่รู้ราคาครับ <laughs> รถเพิ่งเข้ามานะ 4-5 แสนบ่เกินนี้นะครับพ่อแล้วก็กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวครับพี่มือจับแบบปุ่มสตาร์ทนะรถล็อกแล้วมั้งเนี่ยกุญแจอยู่ในห้องในรถด้วยนะให้ดูครับสภาพรอบคันหน่อย เป็นไงนี่ครับ Sportech ชัดเจนแคลิเบอร์ยกสูงสะใจนะครับมีกล้องมองหลังมีจอเป็นไงพี่นี่ครับฝาท้ายแมส liner ใหม่เอี่ยมกริบนะครับเหมือนรถไม่เคยการใช้งานมาใดๆมาเลยนะ บางคนถามว่าจัดให้ขนาดนี้รถมีปัญหาแน่นอนการันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ป้อมไฟไหม้กลับใหม่ถ้ามีเรายินดี
คืนเงินคืนรถด้วย
เป็นไงเอาคืนเงินก็ต้องคืนรถดิจะคืนแต่เงินไม่รถไม่คืนไม่ได้ดินะครับผมนะ
ให้เงินทำขวัญด้วยพูดผิด
ให้เงินทำขวัญด้วยครับคือสบายใจได้ซื้อรถกับป๊อปอะ ผมมันสุดยอดนะครับผมนะแล้วก็ บางคนอ้าวซื้อไปแล้วรถมีปัญหาหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่ารับประกันหลังขายอีก2 ปี 20,000 โลครับพี่ทั่วประเทศด้วยใครไม่สะดวกมาผมซื้อผ่อนไปเซ็นหนึ่งที่ ซื้อสดก็เอาไปส่งได้เป็นโอ้โหโคตรสุดว่ะ ทุกอย่างอ่ะผมมีทุกอย่างที่พี่ต้องการแล้วจังหวะนี้นะครับผมนะ4 ประตูงวดไม่ถึงหมื่น นะไงขายหมดอะไรผ่านขายหมดนะครับเทศกาลนี้นะ เขาอยู่มา6 ปีทำให้ผมรู้จักการขายครับผมอ้าวดึงเข้าเรื่องนี้แล้วไปให้ดูครับ กว้าง โคตรกว้างครับและกฎหมายรู้ไหมคืออะไรกฎหมายบอกว่าแคปนั่งแคปผิดกฎหมายไหม
ผิด
แล้วดู <laughs> นิสสันทำแอร์หลังมาให้ เลยงงเลยไม่มันจะได้เย็นหลังด้วยไง
ใช่มันเอาข้างหน้ามันไม่ถึง
ไม่ได้ว่าให้คนหลัง nissan ต้องเข้าผมแล้วนะผมช่วยขนาดนี้ฮะ แอร์กระจกออโต้ครับนี่ให้ดูครับปุ่มสตาร์ทเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับผม นี่เอ้าผมอยู่นี่
กดอีก
เฮ้ยกดครั้งเดียวพอ
กดครั้งเดียว
ก็บางคนบอกรถมีปัญหาหรือไม่30,000พี่ ไม่30,000กิโล ให้ดูครับ เป็นไงโอ้โหราคาได้เลยเนี่ยไม่30,000พระเจ้ามากเลยนะเอกสารอยู่ครบทุกอย่างเลยฮะ นะครับรถปีอะไรเนี่ย นิดนึงนะ
เอา
ไม่เป็นไร รถปีอะไรเนี่ย
นี่ไง
โอ้โหบอกราคาไปแล้วด้วย
นี่
นี่ รถปีอะไรเนี่ย
ปี
17 18ครับโอ้โหรถ3 ปีไม่30,000ประหยัดไป300,000 7-8 แสนเหลือ4 กว่า 5 กว่าแล้วกันพี่นะ โอ้มีจอด้วยเอ้ยจอเป็นแบบอันนี้เลยเหรอจอเป็นแบบ Android ครับ ต่อตรงให้ด้วยเหรอทำไมดีจังเลยเกียร์ถอยเป็นไงครับ ต่อให้ด้วยนะเป็นเกียร์6 speed นะครับลูกค้าโอ้โหพอแล้วไม่ให้ดูเยอะครับเดี๋ยวของช้ำคุ้มมากแล้วพี่นะด่วนใครสนใจนะครับเป็นไงแดดออกตอนสุดท้ายโคตรให้อ่ะนะครับ7 คนเท่านั้นที่กดเลข7แชร์7กลุ่มหัวใจรัวและคอมเมนต์เข้ามาแต่คิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข
7ครับผม
ตามนั้นเลยครับผมนะและโทรมาที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add LINE มาที่ @p OPKK นะครับพี่นะ พอเถอะครับนะวันนี้ แยงตา